สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะช่วงนี้นะคะก็ จัดดอกไม้ทุกวันนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้หน้าบ้านก็ ทยอยขายไปก็เริ่มมาจัดอีกแล้ววันนี้ก็จะเป็นโคมฟางที่เป็นหยดน้ำนะคะรูปหยดน้ำมันจะมีทั้งโคมกลมเนาะ ปกติแล้วเราก็จะจัดโคมกลมนะคะแล้วก็จะมีหยดน้ำด้วยเผื่อเพื่อนๆ ทำหยดน้ำแล้วก็เอ๊ะจะทำยังไงดีหรือว่าเราใช้หรือเปล่าหยดน้ำเนี้ยนะคะหยดน้ำก็ใช้อยู่นี่เลยเราก็ ปักกระดาษด้านนอกนะคะเสียบกระดาษด้านนอกตามรูปหยดน้ำกันเลยนะคะเพื่อนแล้วก็มา ปักดอกนะคะ ข้างในก็ตามรูปหยดน้ำเลยแต่สมมุติว่าเพื่อนๆมีแต่หยดน้ำแล้วก็จะใช้เป็น กลมก็ดัดแปลงให้เป็นกลมก็ได้แต่ว่าเราจะต้องส่งก้าน ให้มันเป็นรูปทรงกลมนะคะมันก็อาจจะ ใช้เทคนิคนิดนึงแต่ถ้าเราไม่อยากใช้ก็นี่เลยเป็นทรงหยดน้ำด้วยแล้วก็ทรงกลมด้วยวันนี้ก็เอามาฝากทุกคนนะคะเอามาจนแบบมืดๆกันเลยเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็จะจัดตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะแล้วก็เผื่อตอนกลางวันหรือตอนอะไรเงี้ยก็จะมีธุระอย่างอื่นด้วยแล้วก็ จัดวนเวียนเรื่อยๆค่ะเพื่อนบางครั้งช่วงเช้ามันก็มืดเนาะก็เลยช่วงนี้จะ อัปเดตช้าไปนิดนึงก็แต่ว่าทำทุกวันนะคะก็เลยเอามาฝากกันค่ะสำหรับใครที่สนใจดอกไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นบานชื่นหรือว่าบัวกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีอยู่นะคะ บัวไส้กุหลาบเนาะของเราจะมีแล้วก็บัวไส้ฝอยรวมถึง กระดาษ ดอกไม้กระดาษสานะคะที่เราทำเป็นหลักอยู่แล้วก็ ที่ช่วงนี้เรามาทำดอกนี้ด้วยก็เพราะว่า อยากให้มันมีหลากหลายนะคะเพื่อนๆที่ลูกค้านะคะก็จะได้ มีตัวเลือกนะคะในหลายๆแบบนะคะก็มาดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการปักก็เหมือนเดิมนะคะก็คือ อันนี้เราต่อก้านเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เสียบแปะกาวแล้วก็เสียบนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็จะขายออกบ่อยอันเดิมๆก็จะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆก็มาดูกันเนาะ บางครั้งรีบๆทำแล้วก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะ เผื่อมาเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันช่วงนี้ก็ ทำเช้าทำเย็น เดี๋ยวมันเรียงไม่สวย ขายปลีกขายส่งก็ว่ากันไปนะคะเพื่อนใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ โครงคางนี่ก็จะเสียบยากหน่อยเนาะ กกจะเสียบยากง่ายกว่าแต่ว่า หายากแล้วก็แพงด้วย อ่ะโอเค ก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ราคาขายก็อย่างที่บอกเนาะตั้งจากต้นทุนเลย ต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกัน อยากเพื่อนๆต้องมีโอ้ย ค่าส่งด้วยก็ต้องบวกเพิ่ม ด้วย 1 ถึง 100 ดอกนะคะดอกแบบนี้ก็จะได้1 พวงพอดี ช่วงนี้ก็จะมีต่อเติมบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เลยทำหลายๆอย่างมันก็เลย คลิปห่างๆไปนิดนึง แต่ว่าเพื่อนๆก็เข้ามาดู คลิป เก่าๆก่อนหน้าเยอะเลยนะคะความรู้ก็เหมือนเดิมเหมือนกัน การพับกระดาษการ จัดการอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปดูได้ตลอดเนาะ สอน อย่างที่บอกนะการสับละเอียดนี่เราสอนไปหลายคลิปมาก จนตอนนี้ก็ สอนหมดไส้หมดพุง <laughs> มาอัปเดตเป็นครั้งคราว สีเหลืองสีดำ กระดาษสาด้านนอกก็ง่ายๆนะคะเพื่อนอันเนี้ยก็คือ เอาสีเหมือนดอกนี้เลยก็ง่ายดี ถ้าไม่คิดมากก็เอาขาวดำแล้วก็เขียว จะได้ไม่ซื้อหลายสี แล้วก็ทำตามอันนี้เลย ก็จะได้สี่แถว แล้วก็ดูสองด้านให้มันแบบสวยสมดุลกันนะ เตี้ยไปไหมเดี๋ยวแป๊บ โอ้ยข้างหลังก็จะรกเกิน รกไหม เห็นละ ค่ะ ตอนนี้เราก็จัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ สวยงามสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำตามนะคะ ก็ลองทำตามได้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ แล้วก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย